สวัสดีครับ วันนี้เรา เปิดคลิปกันที่ วัดจันทร์ตะวันตก มาพามาเที่ยวพิษณุโลกครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนมาเที่ยวก็จะเยอะหน่อย วัดสวยมากครับ เป็นวัดที่ เพิ่งสร้าง ไม่กี่ปีเอง แต่ก็ใหญ่อลังการมาก เราพาไปไหว้พระพิฆเนศกัน สำหรับพระพิฆเนศเป็น จะตั้งอยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ ก่อนเข้าไปในวัด มาแวะสักการะก่อนได้ เราพามาดูบริเวณในวัดกัน อันนี้เขาน่าจะเรียกพระวิหารเนาะ โอ้โห สวยอลังการมากเลยครับ จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย พอเสร็จน่าจะต้องมาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง ใหญ่มากครับ สวยมาก ดูแค่ทางขึ้นนะครับเนี่ย
นี่ด้านหลัง
ไหนด้านหลัง
เนี่ยด้านหลังเราจะไปข้างหน้า
อ๋อด้านหน้าอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
หน้าวัดอยู่
นี่ครับบริเวณภายในวัดครับ โอ้ทางขึ้นอ๋อมีทางขึ้นให้ขึ้นได้ ใครจะผูกเชือกชอบผูกอะไรนะ ผูกผ้ากับช่อฟ้าก็ได้นะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็น วิหาร หลวงพ่อสุน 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 โอ้โหนี่มี คณะรถบัสมาด้วยวันนี้คณะทัวร์ โอ้ นี่คือ หลวงพ่อไหลมาครับ ท่านชื่อหลวงพ่อไหลมา ใหญ่โตมากครับนี่มหาวิหารครับ น่าจะเป็นโบสถ์เนาะโบสถ์หรือวิหาร วิหารเนาะ ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เดินขึ้นไปดูภายในพระวิหารกัน โอ้โหกว้างขวางมากนะครับ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย ข้างในลมเย็นมากเลย
แล้วคำว่าครูบา
ภายในเย็นมากเลยครับ
สอน
นะครับ ดูบรรยากาศภายในไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไป นมัสการหลวงพ่อก่อนนะครับ เราก็ไหว้พระกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้บริเวณข้างล่างนะครับ วันนี้คนมาเที่ยวเยอะมาก เราก็ เดินทางไปที่อื่นต่อดีกว่ายังไม่รู้จะไปไหน แต่เดี๋ยวไป search หาใน Google หรือ Facebook ครับเดี๋ยวไปรอชมที่ต่อไป ไปกันต่อเลยครับ นะครับตอนนี้เราพา ขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขาสมอแคลงครับ ทางชันพอได้เลยครับ
เลี้ยวขวาเข้าที่ถนนเขาสมอแคลง
เป็นไง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบนยอดเขาสมอแคงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ ข้างบนร่มรื่นดีครับบรรยากาศ เราว่ามาพบว่าตรงนี้เป็น มีหมุดโลกด้วย เขาบอกคล้ายๆที่ยอดเขาสแกกลางที่อุทัย ข้อมูลตามป้ายเลยครับ อันนู้นเป็นสกายวอล์คครับ เผื่อใครอยากขึ้นไปถ่ายรูป เดี๋ยวจะพาขึ้นไปซะหน่อย ถ้ายังไม่เหนื่อย เดี๋ยวเราไปเดินชมเจดีย์ครับ เขาเรียกว่า ชื่อเจดีย์ เดี๋ยวแป๊บนึงครับหาก่อน นะครับ พาไปเดินชมเจดีย์นะครับ ครับคนพาไปเดินไม่สนใจเลยครับ <laughs> ใครจะมา ไหว้สักการะ ขออะไรที่เจดีย์ก็ได้นะครับ เป็นรอบข้างๆครับ อันนี้เป็นประวัติ เขาสมอแคลง มีศาล สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย ขออะไรดีแม่เล็ก ขออะไรดี ขอที่ ได้เดี๋ยวเราจะมา ให้ท่าน ให้ไก่คู่ใหญ่ๆเลย อันนี้ครับเป็นทาง เดินสกายวอล์ก เดี๋ยว เราพาไปเดินกันครับเดินไปชมสกายวอล์กกัน มือบอลจริงๆ สวยงามมากครับ ยอดเขาสมอแคลง ตรงไหนคือเมืองพิษณุโลก ตรงไหน เดินมาดูอีกที่กันสกายวอล์กอย่างนี้เป็นปูอย่างนี้ดีหน่อยเป็นกระจก ขาสั่นแน่ แต่ผมว่าความแข็งแรงก็เหมือนกระจกนะ แต่แบบเราเห็นข้างล่างไง มันก็เลยทำให้ใจสั่น ขาสั่นแต่พอเป็นปูนเราไม่เห็น มีมา จุดชมวิวจุดที่2นะครับขึ้นไปดูกัน ว้าว อ้าว เรายังไม่เห็นตัวเมืองพิษณุโลกอยู่ตรงไหนเนี่ย ทางนู้นไหมน่าจะทางนู้นเนาะ ควันอะไรจังเลย ไม่จุดนะครับที่หลังจะจุดนะ ไม่ดีเลย สวยครับสวยสวยอยู่
อันนี้คือลูกอันนี้ หรือไม่ใช่
ใช่ใช่
หรือลูกอันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ลูกอันไหนเธอ
ไปดูอีกจุดหนึ่ง จะได้ลงกัน แต่จะได้ไปดู ว่าจะ น่าจะไปดู ค้างคาวที่บ้านมุง เนินมะปรางครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้าน
ทำไม
นี่ครับจุดชมวิวจุดหนึ่งน่าจะเห็นตัวเมืองพิษณุโลกแล้วล่ะ เฮ้ยง่าย ตัวเมืองพิษณุโลก มาทางนี้นี่เองเรามากันจากทางนี้ อุ้ยมีบึงด้วยนะ บึงอะไรนะขนาดใหญ่เชียว โน่นบึง อันนั้นครับตัวเมืองพิษณุโลก ไปครับ ทางจุดนี้เสร็จเดี๋ยวก็เราเดินทางกันต่อ ไปอีกสักจุดหนึ่งแล้วก็ เดินทางกลับบ้านกันวันเดียวทริปวันนี้
ฝนเพิ่งตกไปเหรอ
จะถึงแล้วครับ มีลุงกินน้ำด้วย อาจจะมีฝนตก เราใกล้ถึงบ้านมุงแล้วครับ6 โมงกว่าแล้ว ยังไม่มืดเลย ค้างคาวจะออกตอนไหนเนี่ย มาเดี๋ยวไว้ถึง เราไปนั่งรอกันถึงแล้วครับบ้านมุง ไม่งงมันไม่งงแล้วล่ะคนแถวนี้คงมากันประจำ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ต้องจอด
ตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาถึงบ้านมุงไปที่เรียบร้อย เดี๋ยว เห็นบอกว่าค้างคาวจะออกอีกประมาณ 6:30 ตอนนี้ก็ 6:20แล้ว แต่ก็ฟ้าสว่างนะไม่รู้จะออก ตรงหรือเปล่า นี่ครับมาแล้วเด้อเนินมะปรางบ้านมุง เดี๋ยวเราช่วงรอ เรามาทานข้าวกันก่อนครับ ทางมาไกลนี่ร้านเจแว่นบ้านมุงครับ ทานข้าวกันดีกว่า ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ข้าวมาแล้วครับ กะเพราหมูแดง น่ากินมากครับ บรรยากาศร้านครับร้านเจแว่น อยู่ ตรงหน้าบ้านมุงเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ ข้าวอิ่มแล้วครับไปเดี๋ยวเดินไปนะ จุดชมค้างคาวกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ออก ไม่รู้ออกตอนไหนเหมือนกัน บ้านมุงครับวัดบ้านมุง ออกแล้วครับเห็นได้ไลน์แล้วครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ ออกค่ำเลยวันนี้
ยิ่งมืดยิ่งเป็นฝูงน่าขึ้นนะ
เห็นนะครับทุกคนเห็นกันแล้วนะ
หลบแสง
นี่มาบนหัวนี่แล้วเนี่ยมาใกล้เลยเนี่ย เดี๋ยวก็บินมางี้
ไง
<laughs> นี่ไงมาตรงนี้เลย บนหัวเราเนี่ย คนกลับแล้วก็เสียใจด้วย